สวัสดีจ้าพบกับเบนอุดรพากินพาเที่ยวในประเทศสิงคโปร์พี่น้อง มื้อนี้มากินกาลีอีโถพี่น้อง ที่เขาเอิ้นว่า กาลีอีโถนี่เป็นภาษาจีนพี่น้องบ้านเฮากะกาลีหัวปลาสิละพี่น้อง กาลีหัวปลาบ้านเฮาสิเอิ้นเนาะกินข้าวสวยไปได้อยู่ร้านพี่หมวยมาเป็นเจ้าประจำที่เป็นไปกินประจำแซ่บพี่น้อง กินกับข้าวสวยพี่น้อง เอาข้าวสวยก่อน เจ้านี่เป็นกินมาหลายปีเลยพี่น้อง ปกติกาลีอีโทนี่สิเป็นคนอินเดียเฮ็ดอันนี้สิเป็นคนจีนเฮ็ดนะพี่น้องมันสิมีแบบ ของคนจีนเฮ็ดละกะแบบของคนอินเดียเฮ็ดถ้าของคนอินเดียเฮ็ดสิเป็นใส่เครื่องหลายๆนะพี่น้องใส่พวก พริกอีหยังพริกเครื่องพริกแกงใส่ พวก ไอ้อีหยังก็ละไอ้ขมิ้นแม่หลายๆพี่น้องอันนี้สิเป็นคนจีนค่ะเป็นคนจีนคล้ายๆว่าอันนี้คนจีนเขาสิเฮ็ดแบบว่าเอาพริกแห้งนะพี่น้อง มาปั่นนั่นสิพี่น้องมันสิออกมาเป็นสีนี่แต่ว่าคันเป็นคนอินเดียเฮ็ดสิออกสีเข้มข้นกว่านี้นะพี่น้องสีบ่คือกันเด้ อันนี้เป็นกินมาแบบหลายปีแล้วนะพี่น้องเป็นกินทั้งของคนอินเดียกินทั้งของคนจีนแต่ว่าคนจีนเป็นสิกินเจ้านี่เจ้าประจำมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกัน ผักนี่บ่ต้องกับแกล้มแต่ว่าเอามาเฮ็ดให้งามเพื่อความสวยงามพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องอาจจะเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด็กน้อยเบิ่งการ์ตูนบอกบ่ฟังเด้อเด็กน้อยลูกสิงคโปร์บอกยากพี่น้องเอ้ย <laughs> กินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาสิมีผักให้เลยเด้อพี่น้อง อัน มีกระเจี๊ยบมีดอกไอ้มีกระเจี๊ยบ ลูกกระเจี๊ยบใส่ขันคน เดียเฮ็ดเขาสิบ่ใส่สับปะรดคนจีนสิใส่สับปะรดนำพี่น้องแล้วก็สิใส่มะเขือ มะเขือยาวพร้อม นี่พี่น้อง เบนเป็นคนมักกินนะพี่น้อง จนเฮ็ดเป็นนะพี่น้องแนวใดคันเบนมักกินแล้วเบนก็สิเฮ็ด ก็สิเบิ่งเพิ่นนะ เฮียเบิ่งว่าเพิ่นใส่อิหยังแหน่จนเฮ็ดเป็นหมดทุกแนวพี่น้อง อันอาหารแนวเบนมักสิเบนก็สิ เฮียเบิ่งบ่ซั่นเวลาไปซื้อก็สิเบิ่งเขาเฮ็ดจังซี่นะพี่น้อง เขาใส่มะเขือฝักยาวมะเขือยาวพี่น้อง ปลาเพิ่นก็จะเอาปลาแบบ ปลาเนื้อแดงสิพี่น้องมาเฮ็ด อันนี้จะเป็นลูกกระเจี๊ยบพี่น้อง
No.
เขาแรงนี่พี่น้อง บางคนก็สิว่าดึกแล้ว เพราะว่า4 ทุ่มกว่าแล้วนะ เป็นกินเขาแรงกินดึกพี่น้อง มะเขือพี่น้อง กลางพี่น้อง ไปวางไว้หลังบ้านไปแม่มี่จะไปทิ้งทีเดียว สร้างห้องเมียน เดี๋ยวหมามี่เอาไปทิ้งเองลูก มาเลยพี่น้องมากินกับเบนจ้ะ มันก็จะใส่มะเขือเทศพร้อมด้วยพี่น้อง มันจะเป็นมะเขือเทศ แต่ว่าคนที่มาอยู่สิงคโปร์ที่เพิ่น นี่เพิ่นก็สิฮู้ดอกแต่ว่าคนไทยเฮาบ่ฮู้ว่าเมืองไทยเฮามีบ่นะพี่น้องเพิ่นก็บ่รู้นะ เพราะว่าเป็นเด็กน้อยบ้านนอกเนาะพี่น้องอยู่บ้านก็กินแต่ข้าวปุ้นแต่ข้าวตำบักหุ่งก๋วยเตี๋ยวสิบ่รู้ว่าสิมีแบบนี้นะ
I don't feel okay. But today I ate this book. I think Got injected some money. Yeah, I did this, but I was in last year. I traveled to last year.
Then I
กาลีอีโทภาษาจีนเขาเอิ้นนะพี่น้อง ส่วนมากเขาสิเอาหัวปลาตัวใหญ่ๆนะพี่น้องมาเฮ็ด เป็นพวกปลาแดงจังซี่พี่น้องเอามาเฮ็ดกัน เพราะว่าเนื้อมันสิแซ่บกว่ากันนะ
Not Adam, my classmate. My classmate was there.
ลูกกระเจี๊ยบพี่น้อง
But then when she was about to
กินก็ต้องระวังเลยพี่น้องระวัง ก้างปลา
Then when I got downstairs, I go to another. Then I got
สับปะรดพี่น้องหมักนัดบ้านห่ออันนี้ เขือ มันสมัก เที่ยหาตักกินผักนะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นเจ้าประจำเบน มันกินมาหลายปีพี่น้องแซ่บ เนื้อปลาพี่น้อง ปลาสดๆเลย ต้องเอาปลาสดๆด้วยพี่น้องเฮ็ดขันปลาบ่สดมาเฮ็ดมันจะแบบมีกลิ่นนะ กินเนื้อซะก่อนหัวมันค่อยแท้ที่หลัง ถือใจผู้มักแท้หัวพี่น้อง มะเขือ ผัก มากินพี่น้องแต่ว่าของสิมากินก็ให้กินทุกมื้อเหมือนอาหารไทยเขาบ่ได้ดอก อาทิตย์นึงกินเทื่อนึงได้อยู่พี่น้อง ของขึ้นราคาเลยพี่น้องอันนี้เพิ่นก็ขึ้นตะกี้เพิ่นได้ขาย แค่เท่าใดเอง21เหรียญ22เหรียญหัวบักใหญ่อันนี้25เหรียญทั้งหมดพี่น้อง25เหรียญ50เซนต์ แล้วก็หัวน้อยลงกว่าเก่าอีก ปกติสิได้หัวบักใหญ่ อันนี้หัวน้อยๆนึงพี่น้อง ของขึ้นราคาน่ะพี่น้องเพิ่นก็ขึ้นของตามเพิ่นก็ขึ้นราคาตาม ผักก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยอยู่สิงคโปร์ก็ขึ้นคือกันเด้อบ่แม่นอยู่แต่เมืองไทย
Yeah.
บ่ขึ้นราคาแรงหรอพี่น้อง
And I like
Hey guys, so
Be very close to
ใส่ละผักเป็นหาผักกัน
Forever. I decided that I will be answering some of your questions properly because I didn't get to do it the last time I met
Oh yeah, I forgot to do this.
here and answer them. Some of you guys left your questions in the latest video. Some of you also left your questions in our Discord, which I will link in the description below. You guys can go
I haven't joined the Discord.
So let's just get into it and answer some questions.
There is no Discord
Cranberry drink in Prata Shop.
already. I
Why Prata Shop?
want to see Singapore.
I guess water or green tea. Because green tea goes well with prata. Which video is your best so far? I always like my latest video, so I would say probably I think the exam video.
This game is
I think the shotgun was really good. They are all good. When will you want to study forever?
I can finally download.
I'm not gonna say. If she looks back at this video in the future, she'll be like,
Well,
it's not gonna happen. It's not gonna happen. Yeah. What is your biggest inspiration? I guess it's parents. Debbie's
Look,
เหลือแตะก้างมันพี่น้อง เอามาคอยนั่งแทะกัน
It's like a little bit of everyone.
One inspires me. So it's not like one
เขาใส่อันพริกใส่นี่หลายเลยพี่น้องมันสมมติมันกินข้าว
Where the name, which you think the easiest one and the hardest?
ของอินเดียนี่ก็คือใส่หลายกันใส่พวกขมิ้นน่ะหลายพี่น้อง ของอินเดียสิเน้นขมิ้นแต่ว่าของคนจีนสิแบบเน้นพวกกะทิพวกอันนี้นะพี่น้อง อิ่มพี่น้องแซ่บ
How did you meet Ridwan, Jason, and
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่คอมเมนต์เข้ามาขอบคุณหลายๆเบนซ์อุดรขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
I kind of like tennis.